สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ahsan's Garage Review วันนี้ผมมาจะพาทุกท่านไปรู้จักกับ สองพันยี่สิบห้า Toyota Celsior รถซีดานสุดหรูจาก Toyota ที่มาพร้อมกับทั้งดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีที่ครบเครื่องและแน่นอนว่าถ้าท่านชอบคลิปแนวนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Ahsan's Garage Review เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ฟีเจอร์ใหม่และข่าวสารยานยนต์ที่อัปเดตที่สุด รูปโฉมของ Toyota Celsior ในปี สองพันยี่สิบห้า โดดเด่นตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอก เส้นสายตัวรถล้ำสมัยไฟหน้าแบบเลดที่ออกแบบให้แสงกระจายสวยงามกับช่วงกลางคืน ตัวรถมีขนาดตัวใหญ่พอสมควรโดดเด่นด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ช่วยเพิ่มบุคลิกยนตกรรม ความโค้งมนรอบคันบ่งบอกถึงความหรูหราและความประณีตในการออกแบบล้ออัลลอยที่มีลายเฉพาะเสริมด้วยโป่งล้อที่เซ็ตมาให้สมดุลกับตัวถังและล้อเพื่อความมั่นใจเมื่อลงถนนที่มีความโค้งหรือโค้งสูง ในส่วนของภายในห้องโดยสาร Celsior มอบความสะดวกสบายสูงสุดเบาะหนังคุณภาพดีรองรับสรีระได้ดีมีระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติทั้งด้านหน้าและด้านหลัง พร้อมฟังก์ชันทำความร้อนและระบายอากาศในเบาะมาตรวัดแดชบอร์ดมีดีไซน์ล้ำสมัย หน้าจอสัมผัสอินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงคุณภาพสูงพร้อมลำโพงหลายตัว เสริมประสบการณ์การขับขี่และการเดินทางที่เงียบสงบด้วยวัสดุดูดซับเสียงที่ได้รับการคัดสรรมาอย่างดี สมรรถนะของ สองพันยี่สิบห้า Toyota Celsior แจ่มมากเครื่องยนต์มีพลังสูงขับเคลื่อนมั่นใจทั้งในเมืองและทางไกลระบบส่งกำลังออกแบบมาให้เปลี่ยนเกียร์ได้เนียน ระบบกันสะเทือนนุ่มนวลจัดหนักเรื่องความสบายเวลาลงถนนขรุขระหรือผ่านทางที่ไม่เรียบ โครงสร้างตัวรถแข็งแรงมีระบบเบรกที่ตอบสนองไวและอัตราเร่งที่ไม่ทำให้ผิดหวัง ในขณะเดียวกันก็ให้ความมั่นใจเรื่องการควบคุมพวงมาลัย ความนิ่งเมื่อความเร็วสูงและการทรงตัวเวลาเข้าโค้ง ฟีเจอร์ต่างๆก็จัดเต็มในรุ่นนี้รถรุ่นนี้มาพร้อมระบบความปลอดภัยขั้นสูง ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบเตือนรถในมุมอับสายตากล้องรอบทิศทางช่วยให้มองเห็นรอบคันได้ดีเมื่อถอยจอดหรือขับในที่แคบ ไฟส่องสว่างอัตโนมัติเมื่อค่ำคืน ระบบเปิดปิดฝาท้ายโดยไม่ต้องใช้มือ และเซ็นเซอร์จอดหน้าและหลังช่วยให้จอดรถง่ายขึ้นระบบช่วยเหลือผู้ขับในสถานการณ์ต่างๆ เช่นการรักษาช่องทางเดินรถระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน และระบบป้องกันการชนด้านข้างเป็นสิ่งที่ทำให้ Celsior เป็นรถที่ให้ทั้งความหรูความปลอดภัยและเทคโนโลยีที่ทันสมัย เรื่องความสะดวกในการใช้งานก็ไม่แพ้ใคร คอนโซลกลางจัดวางปุ่มควบคุมต่างๆ เอื้อมมือถึงง่ายพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันรองรับการปรับองศาที่สะดวกหน้าต่างประตูลดความเสี่ยงรบกวนจากภายนอก ทำให้เดินทางไกลได้โดยไม่รู้สึกเหนื่อย ระบบเครื่องเสียงรองรับหลายแหล่ง ฟังเพลงได้ชัดเจนแม้เปิดเพลงหนักหรือมีเสียงเบสเยอะ การเชื่อมต่อไร้สายเพื่อโทรหรือเล่นเพลงทำได้สะดวก และถ้าพกสัมภาระเยอะก็มีพื้นที่เก็บของที่กว้างขวางจัดเก็บสัมภาระหลังรถได้ดี แม้จะมีราคาที่สูงและอาจมีค่าบำรุงรักษาที่ไม่เบา แต่เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ทั้งความหรูหรา สมรรถนะระบบความปลอดภัย และเทคโนโลยีทุกบาททุกสตางค์ที่จ่ายไปจะคุ้มค่า ถ้าคุณมองหารถซีดานระดับพรีเมียมที่ครบเครื่องทั้งความรู้สึกในการขับ ความสบายเห็นแล้วมีเสน่ห์และมีมาตรฐานการผลิตสูง สำหรับใครที่สนใจและกำลังมองหารถในกลุ่มซีดานหรูสักคัน สองพันยี่สิบห้า Toyota Celsior เป็นตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม ถ้ามีโอกาสได้ลองขับจริงจะได้สัมผัสความแตกต่าง ไม่ใช่แค่ชื่อแต่คือประสบการณ์ที่พร้อมมอบให้ แล้วถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แชร์ให้เพื่อนๆแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Ahsan's Garage Review เพื่อให้ผมได้เอารถรุ่นใหม่ๆมารีวิวให้ชมกันเรื่อยๆขอบคุณมากครับที่รับชมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ